ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการพิสูจน์นะคะ ทฤษฎีบทที่เก้าค่ะของวงกลม ซึ่งกล่าวว่าเส้นสัมผัสวงกลมนะคะ จะต้องตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมที่จุดสัมผัส อ่า ก็คือเส้นสัมผัสวงกลมนะคะ จะต้องตั้งฉากกับรัศมีของวงกลม ก็คือ เส้นตรง เอ บี นะคะ จะต้องตั้งฉากกับ โอ พี ของเราที่เป็นรัศมีเนี่ยที่จุดสัมผัสค่ะ แสดงว่าเราเนี่ยในข้อนี้นะคะ ในทฤษฎีบทนี้นะคะ เราต้องการพิสูจน์ว่า มุม โอ พี คิว มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ อ่า ก็คือมุมนี้นะคะ โดยที่เราเนี่ยจะกำหนด อ่า จุดมาหนึ่งจุดนะคะ ที่อยู่บนเส้นตรง เอ บี ของเราก็คือจุด Q แล้วเราก็จะลากนะคะ ส่วนของเส้นตรง โอ คิว ค่ะ ซึ่งก็จะเห็นว่าเกิดเป็นส่วนของเส้นตรงสองส่วนนะคะ โดยกำหนดให้จุดตัดเนี่ยก็คือเป็นจุด R นะคะ ก็คือเป็น ก็จะได้เป็น โอ อาร์ แล้วก็ อาร์ คิว นะคะ รวมกันกลายเป็นส่วนของเส้นตรง โอ คิว ค่ะ อ่า โดยเราต้องการพิสูจน์ว่ามุม โอ พี คิว ของเราก็คือ มุมตรงนี้นะคะ จะมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ อ่า โดยจากรูปนะคะ จะได้ จะเห็นได้ว่า ส่วนของเส้นตรง โอ คิว นะคะ จะเท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ บวกส่วนของเส้นตรง อาร์ คิว ค่ะ ก็จะได้ว่า ส่วนของเส้นตรง โอ คิว ของเรานะคะ ก็ต้องมากกว่าส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ ค่ะ เพราะว่า โอ คิว นะคะ ก็คือเกิดจาก โอ อาร์ บวก อาร์ คิว ก็แสดงว่า โอ คิว อย่างเดียวนะคะ ส่วนของเส้นตรง โอ คิว เนี่ยก็ต้องมากกว่าส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ ค่ะ และเนื่องจากนะคะ เนื่องจาก เราเนี่ยทราบว่าส่วนของเส้นตรง โอ พี ของเราเนี่ยเป็นรัศมีของวงกลมนะคะ ก็ต้องมีค่าเท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ ค่ะ เพราะเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกันค่ะ อ่า ก็คือ โอ พี เท่ากับ โอ อาร์ ค่ะ โดยที่ อ่า เราบอกแล้วว่า O โอ คิว ของเราเนี่ยต้องมากกว่า โอ อาร์ ค่ะ อ่า และก็จะได้ว่านั่นคือ นั่นคือแสดงว่า โอ คิว ของเรา มันมากกว่า โอ อาร์ ก็มันก็ต้องมากกว่า โอ พี ใช่ไหมคะ เพราะว่า โอ พี ของเราเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ โอ อาร์ ค่ะ ดังนั้น เราก็จะได้ว่าระยะทาง จากจุด P เอ้ย จากจุด O ไปยังจุดใดๆ บนเส้นตรง เอ บี จะมีความยาว มากกว่า ระยะทาง จากจุด O ไปยังจุด P เสมอนะคะ นั่นคือ โอ พี ของเราส่วนของเส้นตรง โอ พี เป็นส่วนของเส้นตรงที่สั้นที่สุดนะคะ ที่สั้นที่สุด ก็จะได้ว่า โอ พี ของเราเนี่ย ส่วนของเส้นตรง โอ พี ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี อ่า จึงสรุปได้ว่า มุม โอ พี คิว มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ ค่ะ ก็เสร็จสิ้นค่ะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ เก้า นะคะ ของวงกลม